คุณต้าคะรถมินิคันนี้เอารถมาให้เราทำอะไรเนี่ย
ครับผม อันนี้เป็น Mini Clubman นะ อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ ก็มา
เป็น Mini Clubman อาร์ ห้าสิบ ห้าค่ะ
เช็คเพิ่มเติมฮะในส่วนของเครื่องยนต์สั่นสะท้านนะครับ
ค่ะ สั่นสะท้านค่ะ
อ่า ใช่ครับ ก็เกิดมาจากพวกนี้ครับยางแท่นเครื่องเนาะมันทรุดนะครับ
อืมอืม อ่าค่ะ
อันนี้เป็นยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้วอันนี้เป็นแท่นเครื่องตัวล่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนยกเซตไปเลยได้จบทีเดียวนะครับผม
อืม ค่ะ อ่าอ่า ได้ แต่ว่าตอนนี้คุณต้ายังไม่ได้ถอดตัวเดิมออกมาเทียบใช่ปะ
อ่าเรามองเห็นอยู่ครับเนี่ยตัวเดิม
เห็นเราจะรู้ได้ไงมันทรุด
อ่ะแล้ว เห็นไหมมันชนเนี่ยเหล็ก
อ๋ออ่ะ
ที่ยึดกับเครื่องกับตรงเนี้ยมันชนกันแล้วเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มันมันไม่มีช่องว่าง
โดยปกติมันจะต้องไม่มันจะต้องมีช่องว่างถูกไหม
ใช่ครับปกติมันจะมีช่องว่างเห็นไหม
อ่าฮะค่ะ
มันชนไปเลยเนี่ย
อ่า
มันเลยทำให้เวลาเครื่องยนต์มันติดใช่ไหมมันจะสั่นนะครับไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ซับแรงครับมันก็สั่น
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
สถานเนี่ยปกติมันจะมีช่องว่างอย่างเงี้ยเห็นปะ
อ๋อ ตัวนี้ อ่า อ่าเห็นละอ่านี่จะมีช่องว่างอยู่ด้านข้างนี้คุณผู้ชมอืมอืม
อ่าตัวนี้ช่องว่างมันทรุดลงไปใช่ ตรงนี้มันทรุดลงไปใช่ ก็อันนี้คือทรุดหมดแล้ว แล้วก็จดเจอลูกหมากกันโคลงเนาะอันนี้ก็ดังนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนแจ้งลูกค้าเปลี่ยนเลยดีกว่ามันจะได้เงียบเวลาขับก็จะได้
อ่า
จะได้สบายหูเนาะจะได้ไม่มีกุ๊กกุ๊กกักกัก
เสียง เสียงก็ก๊กกักกักนี่มาอีกแล้ว
ใช่ใช่
ตอบยากเหลือเกิน บางคนที่ขับมินิอย่างพวกเราอ่ะ บางทีก็คิดว่ามาจากภายในนะ
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะข้างในหรือเปล่าอ่ะถ้าสำหรับคอแฟนขับมินิเนี่ยจะรู้เลย บางทีเขาขับไปก็ก๊กแก๊กแก๊กในรถหรือเปล่า กักกักกกกกพวงมาลัยไหม
อืม
ตรงไหนไหม แต่จริงๆแล้วสำหรับคันนี้สิ่งที่ตรวจเจอก็คือเป็น
ใช่
อะไรนะอ่าลูกหมากอ่า
ลูกหมาก ลูกหมากกันโคลง
อ่ะ โอเค แล้วยังไงต่อ
ก็เปลี่ยนพวกนี้ก็จบแล้ว อันนี้เราตรวจเช็คตรวจสอบอะไรหมดแล้วนะ
อ่ะ โอเค
แล้วก็เปลี่ยนแท่นเครื่องก็จะนิ่งนะครับเวลาสังเกตง่ายๆเวลาเราใส่เกียร์
อืม อืม
D หรือใส่เกียร์ R รถเราจะสั่นคอนโซลจะสั่นหมดเลย
อ่าอ่าอ่า
จะสั่นสะท้านโดยไม่รู้สาเหตุอะสั่นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่านี่แหละ
สาเหตุหลักๆก็มาจากพวกนี้
สำหรับคันนี้มาจากพวกนี้นะอ่าโอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณต้าจะมีให้ดูหลังจากเปลี่ยนหรือว่าจะมีถอดเทียบอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูไหมสำหรับคันนี้
อ่าถอดเทียบน่าจะยากเพราะว่ามันเอามาวางข้างนอกแล้วมันต้องห้อยเครื่องครับ
อ่า
ใช้เวลา
อ๋อไม่งั้นอันตรายอย่าดีกว่าโอเค
ใช่ครับ
ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้น่าจะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเคสเนาะที่สามารถนำมาเป็นตัวอย่างได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหน ใช้รถอาจจะไม่ใช่มินิก็ได้ เป็นรถรุ่นอื่นก็ได้เนาะ แล้วมีอาการสั่นหรือว่ามีอาการประมาณนี้เนาะ ยังไงติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้ได้นะคะ
นะฮะ ได้เลยครับ
สามารถนัดคิวรถมาจอดเช็คก่อนได้เพราะว่ารถแต่ละคันอาการพวกนี้มันอาจจะไม่เหมือนกันไม่ได้เกิดจากปัญหาเดียวกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่แล้วครับ
โอเค ถ้างั้นฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม